อะไรขึ้นบนหัวอัญญาเต็มไปหมดเลยลูก
มีใครซื้อนูกัดบ้างยัง
หัวใจแล้วป่ะ อุ้ยพี่หมี
ไม่ได้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไหนขอบคุณค่ะยัง
ค่ะ
ทำไมเราแบบนั่ง
คือมาแล้ว
อุ๊ย
พี่
ตัว
อุ๊ย
แมว
อะไรอ่ะ
อยู่อยู่บนหัว
เฮ้ย
อ่ะ
มีเหมียวเหมียวอยู่บนหัวได้แล้ว
แมวอะไร
อืม
เขามานวดให้เหรออันนั้นนะ มือที่มานี่คือมานวดเหรอเอ้
แมวแมว
ย เหมียวอะไรลูกหมีอุ้ยหม
อืม
เอ้ยป๊าป๊า
า
เอาคุณเคสคุณเคสอู้มาแล้ว
มา
มังกรมาแล้วลูก
เอาปิดตาเขาปิดตาเขา
ได้นะคะ
ป๊าป๊า
อะไรของหนูเนี่ย
ไปอยู่
อ่า
อืมอุ้ยลูกโป่งลูกโป่งลูกโป่งมาดูใกล้ๆเร็วเขาส่งลูกโป่งมาให้
พี่ปอ ป๊าป๊า
โอ้โหบล็อกบล็อกมาหลายตัว
โอ้คุณเคสโอ
พี่แมว้ป๊าป๊าป๊า
เลยไอวา
คุณเคสคุณดีจ้านะที่ให้ให้เห็นเห็นนะ
นี่เร็ว
เอาอะไร
อุ้ยเป็ดมาแล้วเป็ดมาแล้ว
ไป แล้ว
เร็ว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 เอาเป็ด
ไปไป
โอเคโอเคเอาเอาแค่
เข้าหัวเร็ว ขอเป็ดหน่อย
เอาแค่เป็ดแค่ไก่
ไปที่ว่าเลยฮะ
โอเคแค่เป็ดแค่ไก่ก็พอนะคะทุกคน
เอีย
นี่ไงนี่ไงเป็ด
อ่ะอ่ะพี่ว่ามั่งพี่ว่ามั่ง
กวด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 
โอ้ยเป็ดเป็ดมาเป็ดมา
เฮ้ยบล็อกบล็อกบล็อก
เป็ดลูกเป็ดเป็ดเป็ดอุ้ยฝนตก
โอ้ยฝนตกอุ้ยกลางลม
มีลมด้วย
มีเหรออุ้ย มาใหม่เหรอ
เฮ้ยพี่เป็ด
ไปกวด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 
แควกแควกแควกไหนไหนเป็ดเต้นไงเป็ดเป็ดบินไงเป็ดบินไง
ทำไมเป็ดไปหาเธอจังอะหน้าเธอใหญ่เหรอ
เห็นทีไรก็
เป็ดบินไงคะ
<laughs> ต้องตกใจก่อนทุกครั้ง
เป็ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะไก่เป็ด
เป็ดค่ะมีไก่ไหมมีไก่ไหม
โอ้พี่หมี
อ่ะพี่หมี
ไหนพี่หมี
เมื่อกี้ไงเขามาส่งแล้วไปแล้ว
นี่ไงนี่ไงมาขึ้นมา
พ่อจ้า
อุ้ยแว่นแว่นแว่น
อุ้ยมีแว่นตาเออแว่นตาก็ได้นะเออคุณมาบริษัทมาแล้วอ่าน้องไนท์
อุ้ยไก่ไก่
ยิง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 
โอ
โอ้บอบา
้ บล็อกบล็อกมาแล้ว
เออบล็อกใส่ก้นยังไง
พี่บายอยากอยากดูอะไรอ่ะอุ๊ยใส่หมวกด้วยมีหนวดด้วยค่ะแต่ยิ้มหวานก่อน
โอ้ อี โอ้ ไก่ ไก่ยีหัวอะไรโอ้
โอ้
บอบา อันนี้บอบาคือไก่อะไรโอ้พี่เป็ดไก่ไก่
ปลาหมึก
โอ้ เอาผาปุเอาผาปุ
เอาปลาหมึกไม่ปลาหมึกลูกไม่ใช่ปลาบึก
octopus octopus เขาบอก octopus เลยเธอ
octopus
อุ้ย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 เขาเลียแก้มหนูด้วย
เฮ้ยอะไรอ่ะ หมวกโจรสลัดอู้ยีราฟ
บอกว่า
ยีราฟ
เฮ้ย
โอ
เหรอ
ชอบยี
้
โอ้ my god น่ารักเชียว
ราฟไหม
เดี๋ยว
ยีราฟทำคอไง
เขาอยากเลย
อื
เขาอยากกินกินกินก็ไม่เลย
ม
โอเค
อืม
ไก่อยู่หัวอะไรแล้ว พี่แมว
ตกลงเป็นเสือหรือแมว
แมว
สิงโต
พี่แมว
เขาเป็นพี่แมวเหรอพี่แมวร้องไงคะ
แมว
เมียว ถ้าร้องเมียวดังไหมลูก
ทำ
ดังเหรออู้
รถไฟ
รถไฟร้องไง
ชื่อชื่อ
ชูชูอ๋อรถไฟร้องชูชูนะ ถ้าเป็นถ้าเป็น รุ่นพ่อก็ต้องบอกว่าปูนปูน รถไฟก็ต้องร้องปูนปูนสิลูก หนีมาใหญ่เลยอ่ะ น่ามีอะไรจะคุย
ไก่
ใครให้สิงโตเนี่ย
ไก่ไก่ไก่
เฮ้ย
โอ๊ยมังกร
อ่า อ่า
เออปังมาก
ขนมปังเนาะขนมปังเยอะมาก
ไก่นี่หน่อปลามาก
<laughs> โด่งปังมาก
<laughs> ขนมปังอร่อยไหมขนมปังต้องทาอะไรนะคะ
เราจะวิ่งก่อน
อ๋อทาสตรอเบอรี่ก่อน
คุณน่าคุณน่าทึ่งมากอ่ะน่ารักนะ คุณน่าทึ่งมากอ่ะ
ไหนทำท่ามังกรซิมังกรทำไงทำมือยังไงมังกีรทำมือไง
จะเป็นหม หมีทำท่าอย่างเงี้ยน่ารักคุณน่าทึ่งมากอ่ะใคร
มังกรต้องทำมือด้วย
ลองส่งมาแล้วลองส่งมา